สวัสดีครับท่านผู้ชม จากชมรมคนรักวัว จุดๆๆบ้านนอกอำเภอเขมราฐนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสได้พา วัวทั้ง สี่ตัวนะครับ ก็คือน้องโนว่า นะครับ ตอนนี้ได้ หนึ่งเดือนกับสองวันนะครับมีโอกาสมา ลงสัมผัส เอ่อนอกคอกนะครับบรรยากาศนอกคอกคือในทุ่งนา นะครับเป็นครั้งแรก นะครับ นั่นก็แม่เขา นะครับน้องเอพิวนะครับ ก็ดูพัฒนาการก็ถือว่า น่าจะน่าจะโอเคนะครับ โตไวมากครับตัวนี้หนึ่งเดือน นะครับ หนังหนา นะครับ หนาย่น แข้งขาก็ ใหญ่นะครับได้พ่อมาเลย นะครับแต่ชีส ชีสนี่น่าจะได้แม่นะครับชีสกับ น้ำใต้น่าจะได้แม่ เนื่องจากแกะแม่มาเลยนะครับ ก็ เหมือนเด็กน้อยครับชอบสำรวจไปเรื่อยๆ สำหรับฝั่งนู้นนะครับที่เห็นไกลๆ ก็คือ คือน้องมันนี่นะครับ ตอนนี้ ผสมแจ็คพอตร้อยล้านอยู่นะครับเนื่องจากผสมมาสองครั้งไม่ติด นะครับก็เลย หมอก็เลยนำเออผสมแจ็คพอตร้อยล้านให้นะครับ ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะติดหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกตัวนู้นนะครับตัวนู้น นี่ก็ผสม เคหกแปดเข็มแรกไม่ติดนะครับก็เลย ให้หมอผสมเข็มที่สองเป็น เคฟสามหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวัวทั้งสองตัว ฝั่งนู้นนะครับก็คือแม่มารวย แล้วก็ตรงนี้ แม่มันนี่นะครับก็จะมาอัปเดตในช่วงหลัง นะครับวันนี้ก็ อัปเดตให้ แฟนคลับดูนะครับว่า ตอนนี้ วัวอายุ หนึ่งเดือน กับ สองวันนะครับ มีพัฒนาการแบบไหนแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่ ติดตามนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ สำหรับผมก็ เป็น ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ แต่รักในการเลี้ยงนะครับ รักในการพัฒนาวัว นะครับก็เลย สร้างช่องนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของแต่ละคนที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงนะครับ ก็ภูมิใจมากเลยลูกสาวคนนี้มากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ